ครับ สวัสดีครับบ่าวเจ๊ก บ้านนาสวนพากินพาเที่ยวครับมื้อนี้บ่าวเจ๊กพามาเบิ่ง เบ็ดปลากดครับผม เพิ่นขี่เรือใส่เบ็ดปลากดครับ เมื่อวานก็เบิ่งสะดุ้งอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งเบ็ดปลากดครับพี่น้อง ก็อยู่มุมไกลนี่จักหน่อยแต่ว่าบ่าวเจ๊กก็ถ่ายทำให้เบิ่งแล้วครับลองเบิ่งว่า เพิ่นสิได้ ปลาบ่เดี๋ยว เรามาลุ้น นำกันว่าเพิ่นใส่เบ็ดปลากดนี่ ปลาสิกินดีบ่ เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวบ่าวเจ๊กสิซูมให้เบิ่งเด้อ เป็นเบ็ดปลากดเบ็ด สู้ปลาละกินครับพี่น้อง สู้ปลาครับกินนะ เบิ่งครับเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเลยอยู่กลางน้ำพุ่นนี่น่ะ ปลานี่บ้อนดีโพดครับพี่น้องปลาสรุปว่าปลามื้อนี้ขึ้นคักครับพี่น้อง นั่นโพดปลาด้วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนี่จะข้าวเดี๋ยวบ่าวเจ๊กสิพาขึ้นไปเบิ่งทางหน้าเขื่อนเด้อ ทางหน้าเขื่อนมื้อนี้คนหลายหลายปานเอาบุญครับเดี๋ยวบ่าวเจ๊กสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ ทั้งตักปลาทั้งสุย่างล่ะ นี่ล่ะว่องนี้บอนคักครับพี่น้องเบิ่งดูปลาขึ้นแห้งครับพุ่นน่ะ ปลาขึ้นคักมื้อนี้ครับพี่น้อง ปลาบอนนี่น่ะ ปลาบอนคักครับพี่น้องเบิ่งดูโอ้ย ปลา เบิ่ง พุ่นน่ะเห็นบ่ปลาบอนครับพี่น้องครับพี่น้อง เบิ่งดูคนครับ พุ่นน่ะ หลายครับพี่น้องปลาเอาบุญครับเบิ่งดู คนหลายครับพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งดู นี่ทางใต้นี่ก็มีอีกนี่ นั่งเนี่ย เอาเดี๋ยวบ่าวเจ๊กสิ พาไปทั้งบุญละครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันครับ แห่นี่สู้บาทสู้ปองเลยว่าสั่นเอาเดี๋ยวบ่าวเจ๊กพาไปรุ่นเด้อ เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันครับ ปลาได้ถังนึงแล้วมันบ่พอเนี่ย
เขาก็มาบ้านสองบาทที่สองนี่
บาทสองนี่
บาทแรกก็ได้พุ่น
โอ้ยนี่บาทสองครับบาทสอง 2 โล
ปลา ไทยเบิ่งพุ่น
ปลาไทยบักไงเลยครับพี่น้อง2 บาทนี่เนาะพ่อเนาะ
นี่ครั้งที่สอง
เอามัน นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอา ได้แล้วละประมาณโลกว่าๆแล้วครับพี่น้อง2 บาทเอาเดี๋ยวรุ่นไปน้ำกันนี่บาทนั้นก็ถือ ครับพี่น้อง พี่ครับ คนหลายอีหลีมื้อนี้ครับพี่น้อง ว่านสุปองว่าสั่นว่านแหว่าสั่น เบิ่งพี่น้องติดแต่พุ่น ติดแต่จอมไปครับพี่น้องเบิ่งดู พุ่นน่ะ แห4 เส้นดิพ่ออ๋อเดี๋ยวบ่าวเจ๊กสิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเด้อ แหผู้ใดอ่ะ อ๋อ อ่ะโอ้ยเพิ่นปล่อยไหลลงเลยอ่ะ เบิ่งพี่น้องปลาไหมว่าโพดใช่ไหม เดี๋ยวบ่าวเจ๊กสิพาไปเบิ่งใกล้ๆเด้อ คักคักคักคือคักเมืองบาทนั่น เบิ่งเด้อบาทเขาเบิ่งบางอย่างครับพี่น้อง เบิ่ง แห4 เส้นได้น่ะ เอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับตักบาทเดียวนี่เดี๋ยวมาลุ้นบาทตักเด้อ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งบาทตักครับโอ้ยอ่ะ นี่ครับถ้าไปมากหาแนวกินแบบนี้ครับพี่น้องโอ้ยบาทเดียวโลกว่าครับ มื้อนี้เอาจัก100 โลจิพ่อ100 โลพ่อว่ะมื้อนี้เอา100 โลพอ เมื่อยก่อนเนาะ <laughs> ปลาขึ้นดีครับมื้อนี้ ทางบุญกับปลาคักครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายมุมใกล้ๆให้เบิ่งเด้อ โอ้ปลากดก็ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง มีปลากดมาแล้วของเซียนไทยอันบ้านน้องแสงเขา นี่ครับปลากดครับ หลากหลายครับมื้อนี้ได้จักโลแล้วพ่อ
ประมาณ70-80 โลแล้วล่ะ
70-80 โล มา70-80 โลครับพี่น้องมื้อนี้ตักมัดมือเลย โอ้นี่ เพิ่งตัก2 บาทได้พี่น้อง มาธรรมดาเลยครับ มื้อนี้ปลางามๆเลย ไป เดี๋ยวผมหิวไปน้ำก้น <laughs> โอ้เราหิวเอาเองเลยเดี๋ยวลุยอีกต่อไปครับพี่น้อง หลากหลายมื้อนี้มานมาเจ้าได้ปะ ขาแต่มานี่ปลาเรา ได้จักโลแล้วเจ้า
นี่ ใกล้ฟ้า10 โลแล้ว
10 โลแล้วหาแต่มา10 โลครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งทางบุญต่ออ๋อยังได้อยู่ครับปลาตักกระได ก็ผมมื้อนี้ได้70 โลว่าจันแล้วอ่ะเราเอา70 โลนี่ละเอาว่าไร เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวย่างกลับไปกลับมานี่3 6ฮอด6 โมงเดี๋ยวสิมาตามเบิ่งผลอยู่ว่า เราสิได้เต็มคู่ทางบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ เอา ได้ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งแหบ้านนั่นครับ นี่ครับมาเบิ่งแหด่างนี่ครับพี่น้อง ปาด อ๋อถือแต่ตัวงามๆเลยตัวนี้แหจักเส้นนี่ไอ้4 เส้น ปาดเราได้แต่ปลาตัวงามๆเลยครับแห4 เส้นครับจอมบุญมาแห12 ศอกทีนี่ อ๋อแห12 ศอกครับติดแต่จอมไป เอีย เบิ่งดูครับพี่น้องปลา เบิ่งดูครับแห4 เส้นครับพี่น้อง มื้อนี้ได้จักโลแล้ว50ครับพี่น้องฟังในเสียงหัว อันผู้ตักนั่นว่า70 โลแล้วว่าสัน <laughs> เสียวพอให้100 โลว่าสันเอาว่า เอาลงไปพ่อคมเฮาเจ้าทิน
เจะทินเจะทิน
เราเอาได้จนได้ดีเด้100 โลเสื้อเราอยู่ หาลางคนบ่ไหวดอก กำลังบ่ดีตักบ่ได้เลยเนาะ
บัว
โอ้ยไม่ทั้งนักไม่ทั้งนักป่ากันถือบาทละ เต็มนั่นก็โยกเกือบบ่ขึ้นหรอกพี่น้อง อันนี้ก็แห่ก็คือกันนี่กันถือบาทละ10 โลนี่ <laughs> ดึงพอ3พอ10เทื่อวะ
ฮะ
บ่ถือกันสัตว์
จักเส้นเนี่ย ดี
4 เซนพ่อฝน
ตัว
จักเซนนั่นพ่อนะ
นี่สี่ห้า
4 5
เจ้าจะจอมขาดเอาคืนเมื่อไหร่
เอา เนี่ย
เมื่อเจ้าจอมขาดแหพื้นเนี่ย
จอมขาดอ่ะ
ไปเอาได้อยู่ไสบัด คือปลาหลาย ดึงบ่ติงเลย
ถือคักอ่ะ ถือจักโลบาทนั่น
ว่าไปถังหมดเลย
เป็นถังนึงอ่ะ <laughs> มือเช้าอ่ะโอ้ยมือเช้าไม่ได้มามือเช้าคาธุระมือเช้า
ขายปลาคนเดียวเลย นะ
มึงดูครับป่า
ขายคนเดียวแล้วพระเจ้าเนี่ย เย้
วัดป่าครับพี่น้อง โหดโพบังโมบักแตงครับพี่น้อง หวานแห3 บาท เครื่องคู่ทางแล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวเราว่าเราบ้านของนายอยู่เรา
เอาเดี๋ยวผมสิรุ่นนำอยู่ ปึ๊ดเอา ลงสองปากพร้อมกันเลยครับพี่น้องเดี๋ยวลองเบิ้งครับ
เอาไปได้แย่ไปกับคนเลย
หว่านจากมุมหนึ่งเด้อพี่น้องเนี่ยหว่านจากมุมพี่ เพิ่นปล่อยให้ไหลมาฮอดพี่เลยเดี๋ยวเบิ่งป่ากันครับพี่น้อง เอา เบิ่งว่ามื้อเช้านี้ดึงฮอดบ่ขึ้นว่าสันจอมขาดว่าสันแห โอ้ ติดแต่จอมพี่ละไปพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอาครับ โอ้หลุด ออกกับพ่อปันกันครับพี่น้อง ตัวน้อยนี่บัวได้เด้ต้องได้แต่ไส้ใหญ่ๆอย่างเดียว คุณนะ เอาบ่ปานใดครับบ้านนี่ แต่ก็ถือว่าได้ครับ เอาเดี๋ยวถ้ารุ่นน้ำกันโอ้ยพ่อฝนคือเปล่าวะ
ยังเบาจัด
ใส่วางใดเจ้านี่เต
ครับ
สรุปว่าบ่ปานใด <laughs> พูดได้หลายครับพี่น้อง นี่บ้านนี้ได้อีกแล้วครับพี่น้องเนี่ย ติดแต่จอมไป อันนี้แหละเขาเอิ้นว่านแหแบบเสี่ยงๆครับพี่น้อง กล้าดึกกับกล้าได้ <laughs> กล้าได้กล้าเสียนี่แหละกล้าได้กล้าเสีย โอเคต้องปลดจากพี่ไปก่อน <laughs> เรื่องขาดนี่ว่าต้องพูดถึง <laughs> ว่าต้องพูดถึงครับ คันพูดถึงแล้วมันเสียดายแห <laughs> นี่ครับตัวปลาเบิ่งเอาครับพี่น้อง2 นิ้วขึ้นครับ เบิ่งเอา2 นิ้ว3 นิ้วละแห4 เซนครับพี่น้อง ปลานี่เอากระเพาะบันกัน โยนทิมกับพ่อบันกันครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งดู บาทที่สี่ เบิ่งว่าลุ้นไปน้ำกันว่า5 บาทในสิเต็มถังนี่บ่ถังสีพี่น้องลองเบิ่ง ว่าสิได้บ่
บ่เต็มบ่เห็น บ่เต็ม
นี่ครับ มื้อนี้สรุปว่าผู้นี้ได้ปลาครับ <laughs> ผู้นี้ได้ปลาหลายกว่าหมู่ครับ ว่านี่ อันนี้ผมมาซ้อมเบิ่งนี่บาทสองแล้วเนี่ย บาทแรกเพิ่นบาทแล้วเห็นแต่ตอนเก็บ อันนี้เพิ่งบาทแรกที่ผมมาถ่ายครับ เดี๋ยวผมสิรุ่นบาทสองน้ำอ้ายแล้วอยู่ เดี๋ยวรุ่นไปน้ำกันครับ เอารุ่นบาทต่อไปครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานครับพี่น้องบาทนี่เดี๋ยวบ่าวเจ๊กให้เบิ่งผลงานเด้อ เอาไปเบิ่งใกล้ๆเลย เป็นยังไง เอา แหมมีแต่สปิวไปอย่างเดียวครับพี่น้อง คุณนะ คุณนะ ได้ทุกบาทเด้พี่น้อง บาทละโลนี่บ่หลุดดอกประตูนี่ครับบ่ง่ายเลยประตูเดียวเลยครับ ว่านอยู่ประตูเดียวเลย เบิ่งดูปลา มาอีกแล้วครับ เอาหลุดกับพ่อปันกันครับพี่น้อง คุณน่ะ หลุดก็พอปันกันอุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ โอ้ยตัวน้อยๆหลุดเบิดบานนี้ถือตัวน้อยครับ มันหลุดออกเบิดแบบป่าผมยืนเบิ่งอยู่ บาดหลายๆ บางอย่างว่าแม่นติดหน่อยๆเด้เต็มเท้าอะไรเงี้ย แต่ว่ามันตัวน้อยเนาะรอดเบิดเนาะ ซุ้มมัน2 นิ้วนี่บ่ได้เด้พี่น้องต้อง2 นิ้ว3 นิ้วขึ้นไป2 นิ้วกว่าๆจังที่ได้ ปลา ยืนเบิ่งอยู่ป่าหลายอยู่ บัดเอาขึ้นมาเหลือซ้ำนี่ครับพี่น้อง ซุ้มมัน ปลาพิรามตัวน้อยๆนี่บ่ได้เลยเนาะ ได้แต่ซุ้มปลาขาวซอยใหญ่เลยครับพี่น้อง ลูกแหนักจักโลนี่
7 โล
7 กิโลพี่น้อง แห12 ศอก 4 เซน หนัก7 กิโล8 โลพอดีละ รวมๆแล้ว รวมปลาเข้าไปครับบาทถือกับ20 โลขึ้นละครับพี่น้องผู้นั้นเอาขึ้นไปไว้แล้วครับเครื่องถังแล้ว เดี๋ยวเบิ่งวัญญานั่น เดี๋ยวเบิ่งบาตัก <laughs> บ่ต้องไปออกแห้งเลยนี่
เอาวันแหบ่ออกเอาจังซี่ล่ะเนาะ
บ่ต้องออกแห้งครับพี่น้อง คือหย่อนลงไปนี่ครับเป็นวิงเขียวหย่อนลงไปแล้วก็ปลาโดดเข้า เอา เดี๋ยวมาเบิ่งบาดพอคมเขาตักต่อครับ นี่
ไม่ยัดของทุบน้ำซื่อ
เอาเครื่องคู่ถังแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวเด้อเดี๋ยวคู่ถังนี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันสิได้ เอาเบิ่งเอา ลุยลุยไปไหนไปไหน โอ้ยได้2 ตัวเอาบ่เข้าครับ บ่เข้าบ่เข้า อันนี้ ได้บ่หลายบาทนี่ ได้3 ตัว โอ้ โอ้ ลงลงโอ้ยตกแล้ววันนี้ เอาครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหลากหลายครับทั้งว่าเนี่ยทั้งตักละเอา รุ่นไปนั่งกันครับ เมื่อเช้านี่ถือคักว่าสันแห่จนเอาขึ้นบ่ได้ บาดตักกับตักจนล่า บ่เข้าครับพี่น้องบ่มี บ่เข้าเอาเดี๋ยวถ้ารุ่นบาทต่อไปครับเอาขึ้นไปไว้แล้วพอแล้วได้เครื่องถังแล้วครับพี่น้องเอาขึ้นไปไว้แล้ว ผู้หนึงก็ได้เครื่องถังว่านี่ไงเนี่ยก็เอาขึ้นไปไว้เมื่อย เดี๋ยวมาลุ้นน้ำผู้ไม้ครับ โอ้เราก็เปลี่ยนด่างใหม่เรื่อยๆตัวนี้
อันนี้ครับ
แห่สองด่างเตะ
แม่นครับ
ด่างนี่สองเส้นตินี่
แม่นครับ2 เส้น 5
2 เส้น 5นะ3 เส้น
4 เส้น
4 เส้นนี่ครับได้เรื่อยๆเดี๋ยวรุ่นไปน้ำเล้าครับ ออกมาแล้ว เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นอยู่คุณเลยไปรุ่นอยู่ฝั่งคุณเลยครับ เบิ่งว่า พี่ ปล่อยไหลมาพี่เลยครับพี่น้อง จะเห็นโตปลา เป็นไง เป็นไง ไหน โอ้ติดแต่จอมเรือไปบ้านนี่ บ้านนี้คืดว่า นักแหตึง เอา นัก4 5 6 7โอ้ โอ้บ้านนี้ เอาแล้วบ้านนี้ เอาอีกแล้ว แห่4 เส้นทำงานอีกแล้ว แห่4 เส้นเฮ็ดเส้นอีกแล้วบ้านนี้พี่น้องเบิ้งงู ติดแล้วสั่นขากปันยัง เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันครับ เอ้ยบานนี้บายบ่ได้เลยครับ โอ้ยโอ้ย มึงดูครับพี่น้อง ปลาตะเพียนตัวไหนครับพี่น้อง4 นิ้วขึ้น โอ้ เฮ็ด <laughs> เลี้ยงปลาครับพี่น้อง ว่าเนี่ยกับปลาใส่มองเนาะ <laughs> ติดตาคือติดตามองนี่เลยพี่น้อง
แหเป่าแห เล็กน้อย
ครับ มันลงน้ำมันก็จะลงซ่าอย่างน้อยเนาะ
แดงเส้นปลา
นี่คือครับ พูดหน่อยพ่อโค้มเขาเล่นอีกแล้วพูดนะเอาอีกแล้วผู้ตักมาเนี่ย <laughs> นั่นน่ะ เอาอีกแล้วผู้ตัก บ่มีคนกวนแห้งดีเลยเนาะ ปลาแห้งเก่าดีครับ คันหลายๆครับ ปลามันก็จะตื้นครับพี่น้อง บ้านนั้นมึงรู้ ปุ๊บ เอาขึ้นไปเทแล้วเทื่อนึงแล้ว เครื่องคู่ถังแล้ว เอาวันหนัก หิ้วบ่ไหว <laughs> นี่ครับปลาตะเพียน อันนี้บาทสองเด้อเดี๋ยวลุ้นไปเบิ่งน้ำกันว่าสิเท ว่าแหนจากบาทขึ้นเทเท่านึง <laughs> ปลาตัวใหญ่ครับ บาทที่3ครับ
เออแต่เป็นมูฟ้าบอกเขาสวยเลย
เออ แต่ว่าขึ้นครับ แห่แล้วห่างโพด เราเล่นแห่ห่างโพด4 เซนบนเนาะ
เออช่องนี้เต็มยัง
ช่องนี้บ่เข้าครับบ่ได้ช่องนี้ ประมาณจัก2-3 ตัว บ่ถือครับ ช่องนี้บ่ถือครับพี่น้อง บ่ถืออ่ะเดี๋ยวตะลุ่นบาทเฝ้ากับมี บ่เฝ้าดอกมันหักตัวน้อย <laughs> มันออกแหมันครับครับเป็นปลารุ่นนี้นะติด คันเล่น3 เซนกับ2 เซนนี้ เอาบ่ไหวครับพี่น้องบ่เอา <laughs> คาดพด ไอ้แล้ววะ
การกด
ไปเดี๋ยวไปเบิ้ง พุ่นประตูพุ่นแล้วจังงานครับประตูแรกนั่น เดี๋ยวรุ่นน้ำกันครับ บาทสี่บาทสี่ หยุด ปุ๊บ เอาเดี๋ยวไปรุ่นทางคุณเลยครับเดี๋ยว เบิ่งตัวปลากันเลย สีไปจอมแล้วไปที่เก้าละครับ อ๋องวดนี้ไปแป้งคือหลายแต่ว่า คือมาไปแป้งหลาย
ของหวานเอกมาเยอะจังวันนี้ วันนี้มีครับ
เอาบาทที่สี่ครับพี่น้อง พอแต่ว่ามีแห้งล่ะ ผู้ใดฮึดผู้นั้นได้ <laughs> เข้าวะพ่อ บ่เข้าเตะ หมดเวลาแล้ว เอาคักเนาะ80 โลแล้ว <laughs> นี่ครับลงมาบางอย่างเอาไปเทแล้วก็ลงมาใหม่ เอาลงมา นี่ครับมาใหม่ อ้าวเข้าวัดปรากฏครับ ได้แล้วโลนึงครับอ่ะรุ่นบาทต่อไป บาทนี้บ่ปานใดครับ ทำแล้ว บ่ค่อยถือ
เปลี่ยนปลาเข้า
เปลี่ยนปลาเข้าแล้วมันบ่บาทนี้
แน่
ไปแปลงมาแล้วครับพี่น้อง ใบแป้งหลายเนาะบัดนี้ กับปลา ขาวสร้อยนี้บ่เข้าแล้วครับมืดแล้ว นี่ที่เปลี่ยนเป็นปลาไม้ได้บัดนี้ไปแป้งเนี่ย ปลาขาวสร้อยรุ่นนี้บ่ค่อยเห็นแล้ว เอามือนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวมาลุ้นจังเบิ่งไหมครับ นี่ครับ ปลาเหนีย4 บาทบางยาครับพี่น้อง ได้แล้วละ2 โล <laughs> แป๊บเดียวครับ2 โลครับ มื้อนี้แล้วอ่ะเอา70 โลพอครับ <laughs> เอา ไปก่อนเอามื้อลุ้นจังเบิ่งไหมครับ ไปนี่ เดี๋ยวบ่าวเจ๊กกับความลาพาจากละเดี๋ยวมื้อลุ้นจังเบิ่งไหมเด้อ มื้อนี้บ่าวเจ๊ก กะมืดแล้ว ถ้ามักหากินแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวเจ๊กเดี๋ยวบ่าวเจ๊กก็สิมาถ่ายทำยาม มื้อแลง ยามมื้อแลงยังสิล่ะให้เบิ่ง เอาเดี๋ยวลองเบิ่งนะ
3 เส้นหามันจัง ถือ แค่ 4เส้นหาบ่ถือเลยนะ
เอา
โอ้ยค่อยไงกว่า
ลองเบิ่งพอฝนเฮาว่านแหมึงดูบาดนี้เอา
ไม่ใช่ใจน่าจังคักว่ะ
ย่างขาเป๊ะๆยังเสียไปทำไม
เที่ยวข่าวว่านเลย ว่านแล้วแม่ก็ลูกก็สงสารพ่อสิ
อึด
ว่านแล้ว
เอา
โอ้ยตอบลำบาก
เดี๋ยวลองดุนไปน้ำกันครับบาทนี้ครับเอา
วันนี้ตามแม่ใหญ่ๆครับแม่ใหญ่ๆ
ดุนไป
แม่ละ3 โลขึ้น
คู่หูกันมันก็บ่มา
เอาไปบ้านเรื่อยครับ เรื่องเลยจังมา
บ่มีต่ำมีศูนย์เลย
เงียบเงียบ
เออ
มันเสียบนะมันใส่เดียวแสดงว่าเจ้าว่าขึ้นได้เจ้าต้องเอาหัวอาหารขึ้นได้แล้ว
บ้านนี้มันไอ้ไม้เลยเหรอ เดี๋ยวมันขวดเป็นกระดูก
เพราะว่าบ่ได้ค่อยนี่ว่าแต่ว่าลุงนี่ แต่แล้วไปญี่ปุ่น
เข้าวะ
ไปครับพี่น้อง
มีหยังเลย
เที่ยวนี้
บ่มีหยัง มีบ่
จะมีเล็กน้อย ถึงปานกลาง
มีบ่
เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ครับ
บ่เข้าครับป่าบ่เข้าครับ
ปลาเข้า
มองนี่บ่เข้าบ่เข้า
ปลามันหลบแล้วกลับคืนหมดแล้ว
พุ่นมันลงไปพุ่นแล้ว
เออ
เดี๋ยวมื้ออื่นยังมาไหม
เออ
มื้อนี้ไปก่อน
เจอกัน